นิทานเรื่อง ลานวัดมหัศจรรย์ ณ วัดเล็กๆในหมู่บ้านห่างไกล มีพระสงฆ์และชาวบ้านที่มักจะช่วยกันทำบุญตักบาตร และช่วยกันดูแลวัดให้งดงามอยู่เสมอ แต่มีลานวัดขนาดใหญ่ ที่มักจะเต็มไปด้วยใบไม้แห้งและฝุ่น เนื่องจากไม่มีใครคิดว่าการกวาดลานวัดเป็นเรื่องที่สำคัญ พวกเขาเชื่อว่าการทำบุญด้วยการถวายอาหารหรือการสวดมนต์เท่านั้นจึงจะได้บุญ วันหนึ่ง หมูนา ชายหนุ่มผู้ยากจนได้เข้ามาที่วัด เพื่อแสวงหาความสงบจากชีวิตที่ลำบาก หมูนาไม่มีทรัพย์สินใดๆ ที่จะถวายหรือทำบุญ แต่เขาต้องการทำสิ่งที่ดีเพื่อสะสมบุญกุศล หลังจากเดินรอบวัด หมูนาพบว่าลานวัดเต็มไปด้วยใบไม้แห้งและฝุ่นมากมาย เขาจึงหยิบไม้กวาด และเริ่มปัดกวาดโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใด ในขณะที่เขากวาดลานอยู่นั้น เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น ลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ และทำให้ใบไม้ร่วงลงช้าๆ แต่เมื่อสัมผัสกับลานวัดที่หมูนาเพิ่งกวาดเสร็จ ใบไม้เหล่านั้น กลับสลายกลายเป็นแสงสีทอง หมูนาตกใจ แต่ยังคงกวาดลานต่อไป เมื่อเขากวาดพื้นที่มากขึ้น แสงสีทองก็เริ่มส่องประกายไปทั่วทั้งลานวัด ลานวัดที่เคยรกและเต็มไปด้วยฝุ่น กลับกลายเป็นพื้นที่สะอาดและเปล่งประกายอย่างงดงาม ขณะที่หมูนายังคงทำความสะอาดต่อไป พระสงฆ์รูปหนึ่งเดินผ่านมา และเห็นสีทองที่ส่องประกายทั่วลานวัด พระสงฆ์จึงเดินมาหาหมูนา และกล่าวว่า การกวาดลานวัดของเจ้า ไม่เป็นเพียงการทำความสะอาดสถานที่ แต่เป็นการทำความสะอาดจิตใจของเจ้าด้วย การทำสิ่งเล็กๆ ด้วยความตั้งใจที่ดี จะนำไปสู่บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ แม้เพียงการกวาดลาน เจ้าก็ได้สร้างบุญอันมหาศาลแล้ว หมูนาได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกอิ่มเอมใจ และได้เรียนรู้ว่า ทำบุญนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือมีมูลค่าทางทรัพย์สิน การกระทำที่มีความตั้งใจที่ดี และสำนึกในบุญกุศล สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตและจิตใจได้ นับจากวันนั้น หมูนาได้กลายเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้าน ทุกๆวัน เขายังคงมาที่วัดเพื่อกวาดลาน โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แต่กลับได้รับความสุขสงบ และความรู้สึกที่ดีในชีวิต ลานวัดก็สะอาดและสวยงามเสมอ ทำให้ผู้คนที่มาเยี่ยมเยือน รู้สึกสงบและสุขใจยิ่งขึ้น นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ ความดีและบุญกุศลไม่จำเป็นต้องมาจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่ การกระทำสิ่งเล็กๆด้วยความตั้งใจดี สามารถนำไปสู่ความสุขและผลบุญอันยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกับการทำความสะอาดที่สะท้อนถึงการทำความสะอาดจิตใจของเราเอง